คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉินนะครับ 45 นาที ก่อนอื่นนะครับพาไปสรุปคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นลีกของสวีเดนซูเปอร์เทนนะครับ ก็ฮามสตัดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอนโคปิ้งโซดา IF นะครับ ก็ผลปรากฏว่าเจ้าบ้านฮามสตัดนะครับ ได้ลูกโทษนาทีที่ 4 นะครับ ก็ครึ่งเวลาแรกยิงกัน 2 ประตูนะครับ นาทีที่ 4 และนาทีที่ 37 นะครับ ยิงในราคา 1 ลูกน้ำ 0.87 นะครับ ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้นะครับ ก็คู่นี้จบด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านฮามสตัดนะครับ ก็ 3-0 ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ลงแข่งขันเวลาตี 1ตรง เป็นการพบกันระหว่างไวกิงเกอร์โกตูนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของยูโรปา FC ก็เราไปดูผลงานของเจ้าบ้านนะครับ ลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 15 เกม ชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ยิงได้ 46 เสีย 13 มี 37 แต้มนะครับ อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับ ส่วนทีมเยือนยูโรป้า FC นะครับ ก็ไม่พบข้อมูลนะครับ มาดู 10 ครั้งหลังสุดนะครับของไวกิงเกอร์โตกูนะครับ ก็เอาชนะไปได้ 8 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ 10 ครั้งหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ ก็สถิติการยิงประตูก็สวยหรูนะครับ คู่นี้ เรามาดูราคากันดีกว่านะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านไวกิงเกอร์โกตูเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.80 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.00 ให้ทีมเยือน ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปนะครับได้ขยับไหลให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 0.75 นะครับหรือว่าครึ่งครบลูกจ่ายน้ำ 0.93 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.88 ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ 2.75 นะครับ จ่ายน้ำ 0.88 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.93 ให้ฝั่งต่ำนะครับ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังอยู่ที่ 2.75 นะครับ หรือว่า 2 ลูกครึ่งควบ 3 นั่นเองนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมานะครับ ก็จ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.80 นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 4.20 นะครับ ปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับ ไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ เหลือ 1.75 พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย 3.60 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่าย 4.50 นะครับ ก็จากเรทราคาไหลนี้นะครับ ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.75 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูก ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับ ว่าหน้าบอลต่อนี้จะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ส่วนพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.60 นะครับพูทีมเยือนชนะจ่าย 4.50 ก็ยังถือว่า พูทีมเยือนนั้นยังไม่ขาดนะครับ ถือว่าสู้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเรามาลุ้นประตูจากทั้ง 2 ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกไวกิงเกอร์โกตู ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันนะครับ ก็ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันนะครับ เพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ